สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันอีกแล้วนะคะ ที่วัดปทุมบูชาอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เดี๋ยวจะไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อแก่นตะเคียนกันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ชมวิวทิวทัศน์ของวัดปทุมบูชานะครับเดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับแล้วก็ในช่วงนี้ก็ทางวัดกำลังจะมีการจัดงานด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นงานประจำปีของหลวงพ่อแก่นตะเคียนทอง อ่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแก่นตะเคียนทองกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อแก่นตะเคียนเนี่ยก็แกะสลักจากต้นตะเคียนนะครับ เป็นไม้แก่นตะเคียนแท้ๆเลยนะครับก็มีอายุมาโดยประมาณพันกว่าปี นะครับตามคำบอกเล่าก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมา น้อมสักการะบูชาขอพรกันเยอะนะครับแล้วก็มาปิดทองกันเยอะบางคนก็มาบนบานศาลกล่าวแล้วก็สำเร็จกันเยอะเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่มีความทุกข์ที่มีความลำบากนะครับ เราก็อยากจะขอแนะนำถ้ามีโอกาสก็ลองกันมาสักครั้งนะครับ มากราบไหว้ขอพรบางคนก็มาบนบานศาลกล่าวกันแล้วก็สำเร็จกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินโชคลาภ อะไรหลายๆอย่างลองมาบนบานศาลกล่าวกันดูนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพร หลวงพ่อแก่นตะเคียนทองกันนะครับ ซึ่งแกะสลักจากไม้ตะเคียนทั้งต้นเลยนะครับ
ค่ะหลวงพ่อแก่นตะเคียนก็จะมีงานประจำปีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ศุกร์ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด
ครับ
เดือนมกรานี้นะคะ
ก็เป็นงานประจำปีนะครับที่ทางวัดก็ได้จัดกันขึ้นมาครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อแก่นตะเคียนแล้วนะครับแล้วก็มาปิดทองให้กับหลวงพ่อแก่นตะเคียนที่มีความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับแกะสลักได้อย่างงดงามเลยนะครับ ก็มีอายุมาโดยพันกว่าปีนะครับสำหรับต้นตะเคียนต้นนี้แล้วก็นำมาแกะสลักเป็นองค์พระนะครับ ยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์นะครับมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเคารพกราบไหว้เป็นประจำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนบริเวณองค์ที่อยู่ด้านหน้านี้ก็เป็นองค์จำลองสำหรับไว้ปิดทองนะครับ
ก็เลยมีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังเนาะ
ครับตรงนี้ก็เป็นวิหารของหลวงพ่อนะครับ อ่ะช่วงนี้ติดตามกันเรื่อยๆไปนะครับวันนี้สองวัดนะครับเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่วัดปทุมบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเราจะพาเพื่อนๆไปที่ วัดวังชันนะครับก็ระยะทางห่างจากวัดปทุมบูชานี้ก็โดยประมาณสักสามโลนะครับสามกิโลเมตร เพื่อนๆที่มีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อใหญ่นะครับเป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ที่สุดมหึมาเลยนะครับ แล้วก็มีองค์สมเด็จพุทธจารย์โต นะครับมีหลวงปู่ทวด ประดิษฐานอยู่ที่บนเรือลักษณะเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ แม่หลวงพ่องดงามมากๆเลยนะครับเป็นองค์สีขาวนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสเดินทางมา ทำบุญที่วัดปทุมบูชาแห่งนี้ก็มาเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับ
มากันได้ทุกวัน
ครับก็เป็นพระพุทธรูป สีขาวองค์ใหญ่งดงามมากเลยนะครับ
หรือว่าจะมาขอพรกับปู่ท้าวเวสสุวรรณโนก็ได้
ครับเพราะว่า ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับส่วนใหญ่จะมาได้บุญกันเยอะที่นี่นะครับ ทำบุญถวายสังฆทานทำบุญ รายการบุญต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาไหว้พระไหว้พระเสร็จแล้วก็ ไปไหว้ขอพรนะครับขอโชคขอลาภกับปู่ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาขอโชคขอลาภได้กันทุกงวดเลยนะครับ แหมผมอาจารย์นัทก็อยากได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่มีโอกาสถูกรางวัลกับเขาเลยนะครับ ก็ได้แต่เลขท้ายเลขท้ายก็ได้เป็นประจำเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโชคลาภไปแล้วกันเนาะ ครับสำหรับช่วงนี้เรามาอยู่ที่บริเวณอองค์พญานาคราชนะครับ ก็มีปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับออยู่บริเวณด้านหน้าของพระพุทธองค์นะครับ ก็มีความงดงามอย่างมากเลยสำหรับวันนี้ แดดร้อนจัดนะครับพวกเราก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูกันนะครับถูกใจแล้วอย่าลืมครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ค่ะช่อง
ก็ช่วยกันสนับสนุนหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ช่อง Nasiri Temple ค่ะ
ครับก็ เราก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องวัดสถานที่วัดต่างๆลงสู่สายตานะครับของพี่น้องสาธุชนติดตามชมกันอยู่ในช่องหากมีเวลาและมีโอกาสก็เดินทางไปตามวัดกันนะครับเราก็ขอเป็นสะพานบุญไว้ให้นะครับ เพื่อให้กับพี่น้องและสาธุชนที่ ชอบทำบุญไหว้พระตามวัดนะครับถือว่าเป็นการท่องเที่ยวตามวัดแล้วได้บุญนะครับ สำหรับพระพุทธองค์นี้นะครับก็เป็นองค์ใหญ่มหึมาเลยครับเป็นลักษณะสีขาวหยก สีขาวหยกสวยมากเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสเดินทางมาก็ อย่าลืมนะครับมาเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยมาที่ วัดปทุมบูชาแห่งนี้นะครับก็อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับเป็นแพ ที่ลงไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจและให้อาหารปลากันนะครับเพราะว่าบริเวณตรงนี้เป็นเขตอภัยทาน ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณลานบุญนะครับ สถานที่ตรงนี้ก็คือทำบุญถวายสังฆทานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็จะมาทำบุญกันตรงนี้นะครับ บริเวณสถานที่ของวัดนี้นะครับก็กว้างพอสมควรนะครับ แล้วก็สะอาดเรียบร้อยสะดวกสบายจะไปไหว้พระในโบสถ์ก็ได้นะครับหรือว่าจะมาไหว้พระในวิหารทำบุญถวายสังฆทานนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปไหว้หลวงพ่อใหญ่ขอพรก็ได้ ก็เป็นบริเวณเนื้อนาบุญ แล้วก็มีองค์พญานาคที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับมี องค์ท้าวเวสสุวรรณที่มีความศักดิ์สิทธิ์ใครมาก็ขอโชคขอลาภก็ได้กันนะครับ เพราะว่าที่วัดปทุมบูชานี้ก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งหลายต่อหลายครั้งมาแล้วนะครับ ก็ถือว่า ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับงดงามมากเลยครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมานั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่ บริเวณริมน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เราก็ติดตามชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ถึงที่วัดวังชันเป็นที่เรียบร้อยอ่ะช่วงนี้วัดที่สองแล้วนะครับเป็นพุทธบูชา ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวัดวังชันนี้นะครับก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ เหมาะแก่การที่จะไหว้พระทำบุญจริงๆเพราะว่าที่วัดนี้มีหลวงพ่อเชียงแสนนะครับ เป็นพระพุทธรูปในยุคเชียงแสนเกตบัวตูมมีความงดงามมากองค์สีเหลืองทองนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณทางด้านทิศตะวันออกของวัดอยู่ชายแม่น้ำบางปะกงนะครับทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆถ้ามีโอกาสเดินทางติดตามพวกเรามานะครับ เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่วัดวังชันแห่งนี้ สำหรับวัดวังชันนี้ก็มีอายุมาโดยประมาณเกือบร้อยกว่าปีแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เก่าแก่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอยากเดินทางมาเที่ยวก็ขอให้มาในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าสถานที่ของวัดนี้นะครับก็มี ตลาดลานร้านค้าในวันอาทิตย์ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเยอะพอสมควรนะครับ เราก็มา ติดตามชมเพื่อเป็นพุทธบูชาและเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดนะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่อิงพระศาสนาเพื่อให้พวกเรา และพี่น้องสาธุชนนะครับได้ดูได้ชมกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราถือว่าเป็นการเผยแผ่วัดไปในตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อเชียงแสนเป็นที่เรียบร้อยอ่าตรงนี้ด้านหน้านี้ก็เป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ สำหรับวันนี้แดดร้อนจัดมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะแพ ที่อยู่ในบริเวณแม่น้ำเวลาพี่น้องสาธุชนเดินทางมาแล้วนะครับก็จะมานำอาหารปลามาให้ปลากินกันตรงนี้นะครับนำอาหารปลามาที่บริเวณตรงนี้มาเลี้ยงปลานะครับ สำหรับองค์หลวงพ่อเชียงแสนนี้เป็นองค์สีเหลืองทองประดิษฐานอยู่บนฐานดอกบัวหงายนะครับสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเดินเยี่ยมชมบริเวณสถานที่แล้วนะครับ ครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นแพนะครับหรือว่าเรียกว่าโป๊ะ ก็มีความกว้างนะครับมีความกว้างพอสมควร เราก็อยากจะขอเชิญชวน พี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาส มาเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวโอกาสต่อไปก็จะมี โป๊ะตัวนี้เกิดขึ้น ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางลงไปในโป๊ะกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและ พี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนี้ก็คือ ศาลานะครับ เรียกว่าเป็นศาลาพิพิธภัณฑ์นะครับเก็บของเก่าเกี่ยวกับของเก่าอย่างมากมายสำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับทุกวัน ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์แล้วนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ กลางลานเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น โบสถ์นะครับแล้วก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ อย่างน้อยๆเราเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับถ้ามีโอกาส ต้องติดตามมาทำบุญที่วัดนี้แน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องจักสานนะครับ บริเวณ พิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ก็คือสีขวัดนะครับสีขวัดอันนี้ก็มีอายุมาโดยประมาณเกือบร้อยปีนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่บริเวณภายนอกนะครับ ติดตามกันให้จบคลิปครับก็ เหลือเวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไป นะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมติดตามรับชมกันมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็มา ขอพรกับ พระพุทธองค์นะครับที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์นี้ซึ่งเป็นองค์พระประธานนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับ มีมานานจัดเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยก็ได้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมอาจารย์นัทก็จะขอเผื่อเพื่อนๆนะครับให้มีความสุขมีความเจริญนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็รับพรนะครับ เราจะขอพรพระให้เลยนะครับในช่วงนี้ ครับสำหรับพรใดที่เป็นพรที่ประเสริฐแล้วก็ขอให้บังเกิดกับเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับท่านที่เจ็บป่วยก็หายเจ็บป่วยท่านที่ยากจนก็ขอให้ร่ำรวยนะครับจะทำสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความปรารถนาทุกๆประการนะครับ สาธุอ้าวเพื่อนๆรับพรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็ขอพรพระศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนกันที่ติดตามเป็นกำลังใจพวกเรามาโดยตลอดทุกคลิปทุกคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่วัดอื่นๆต่อไปนะครับ ยังไงก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา อยู่ที่บริเวณตรงนี้เราก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ